ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกโฮมเมกามาร์ท
ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับผม ผมก๋วยเตี๋ยวแซ่บวะ
สวัสดีครับผมวันนี้จอนนี่ ชาแนลพามาดูบรรยากาศรถก๋วยเตี๋ยวซาเล้งนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับผม เจ้านี้ ทีเด็ดโฮมเมกามาร์ทนะครับผม รสชาติอร่อยนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกหมูแดงนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศ รถขายก๋วยเตี๋ยวครับผม ผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมนี่บรรยากาศแม่ค้ากำลัง ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม ลูกค้ายืนต่อคิวกันเต็มนะครับผม นี่นะครับผมลูกค้ากำลังปรุงนะครับผม ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับผมเจ้านี้ครับ ขายดีจริงๆ น้ำซุปก็เข้มข้นนะครับผม เป็นหมูแดงนะครับผม นี่นะครับผมพามารับชมบรรยากาศนะครับผม
ครับผมใครกินก็หน้าตาดีทุกคนครับใครกินก็หน้าตาดีทุกคนครับ
แล้วเราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ค้านะครับผมมานั่งกินนะครับผม เส้นใหญ่ครับผม เส้นใหญ่หมูแดงครับผมปลาเส้น ผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก โฮมเมกามาครับผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เป็นไงครับผมก๋วยเตี๋ยวแซ่บวะ
รอบๆนะครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับผม พี่น้องแล้วแซ่บไปเรื่อยๆเนี่ย
อืมอร่อยจน
สนามว่าสนาม
น้ำหมดถ้วยแล้วผม รับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม จอนนี่ ชาแนล สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม